พี่น้องทุกคนวันนี้ไม่เห็นนากั็่อยอีกแล้ววันนี้จะมาแนะนํางานรายวันหลังจากยุดทรงการไปเนาะหลายคนก็อาจจะยังอยู่กับสงการแต่หลายคนก็อาจจะเศร้าแล้ว <laughs> ่วันนี้มีงานเขามาแนะนําทั้งเจ็ดงานเลยเนาะงานที่หนึ่งเป็นงานแมวบ้านผีเลี้ยงม้าเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทถึงหนึ่งหมื่นสามพันบาทบรอนเหตุงานนี่แมนอยู่สมุทรชาคนนายบ้านนายจ้างมีกันอยู่สี่คนมีม้าสิบตขอคนที่หักมาเพราะว่าต้องให้อาหารม้าละดูแลทุกอย่างที่เป็นของม้าและงานที่สองนี่เป็นงานแมวบ้านไปกับเนาะเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทบรอนเหตุงานนี่แมนอยู่ประชาอุทิศซอยเจ็ดสิบหกรถนายบ้านนายจ้างมีกันอยู่สามคนเขางานนี่แปดมุ้ ละงานที่3นี่เป็นงานแม่บ้านกึ่งแม่ครัวเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่1 3 0 0 0บาทถึง1 4 0 0 0บาทบนเหตุงานนี่แมนอยู่บ้างแค่ได้บ้านใน,นจังมีกันอยู่4คนบอ,บอ,บอมีีัตว์เลี่ยงเนาะนาทีก็คือทำความสะราดบ้านทั่วไปสัก้ารีพาและเป็นแม่ครัวน,น้าเนาะล,ละงานที่4นี่เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่1 5 0 0 0บาทถึง1 6 0 0 0บาทบนเหตุงานนี่แมนอยู่ลาสั้น46กเนาะในบ้านได้จังมีกัน6คนบ่มลี่นี่เลี้ยงองไป เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่1 7 0 0 0บาทถึง1 9 0 0บาทเนาะบอร์ดเหตุงานนี่แมนยูพารามสองในบ้านนายจ้างนี่มีกันอยูสีคนเขางานเจโมง0นเหลิกงาน18โมงศนนาทีและงานที่หกอันนี้ก็เป็นงานแมนบ่บ้านไปกัดอีกบอร์ดเหตุงานนี่แมนยูมินบุรีในบ้านนายจ้างมีกันอยู่2คนมีแมวสีโตต้องให้อาหารแมวและทำความสะอาดทุกอย่างในบ้านเนาะงานที่เจอันนี้เป็นงานแม่บ้านถั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่10,200บาท บอลเห็นงานนี่แมนอยู่ปากเกตน้าบ้านน้าจังมีกันอยู่3าคนบอมมีสัต์เรียงเดออได้ดที่ต่องารงานในเจ็ดงานนี่แมนให้เขามากองใบสมัครได้เลยเนาะง,งานไปกับเขาก็มีหลายแหล่งงานอยู่ประจําก็มีหลายเพื่อได้ที่ต่องารสามารถเขามากองใบสมัครได้บริษัทของเขาเปิดแล้วสําหรับวันนี้จะฝากงาน้บสานีมุนานะจะมาแจ้งงานที่เก่าเดอสํสหรับวันนี้สบายดี